สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะวันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติ เอฟ ซี ไม่ชอบเนาะค่ะตัวเด่นที่วางไว้ให้ก็พิจารณาเลขเด่นประจำวันดูเพื่อเข้ามีเข้ามีหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันใช้ได้ทั้งวันทุกคนแต่ว่าก็ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ตั้งแต่เช้ามาเลขเด่นประจำวันไหลไหมค่อยไหลต่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่สี่ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนช่วงนี้ลาวสตาร์ไม่ค่อยคึกคักนะคะ ทุกคนค่ะสามสิบเอ็ด เข้าหนึ่งเข้าสอง หลุดสามมาตัวเด่นสี่เข้าป่านะคะ มาแปดสี่แปดสี่ห้าหนึ่งกับศูนย์ไม่ใกล้เลยนะคะ เลขเด่นประจำวันมาเลขห้านะคะทุกท่าน แล้วแต่มือเนาะพี่น้องช่วงนี้ ลาวสตาร์ใจบ่ค่อยเดินนะคะ ทุกคนเวลาเดินกับหมาจังๆเด้พี่น้อง หมาทั้งสองตัวเลยจังสี่นะคะ ทุกคนเวลาบ่มากับบ่มาเลยเนาะพี่น้อง สำหรับวันที่ ห้านะคะ วันศุกร์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ จะได้เก้าและแปดทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะเก้าค่ะทุกคนค่ะเก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าแปดแปดเก้านะคะแปดค่ะแปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะพี่ค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ เก้าแปดแปดเก้าเนาะทุกคน คู่ที่ชอบนะคะพี่น้องมือนี้นะคะพี่น้องคะเจมักแปดหกหกแปดนะคะพี่น้องมักก็ตามเจได้เด้อค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านค่ะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะเลขหกกับเลขหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกท่านค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นวันนี้อยู่ที่เก้าและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นเก้าหกหกเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าใจบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องแปดค่ะแปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปดเป็นคู่ที่ใจมักเนาะค่ะทุกที่ชอบเนาะทุกคนส่วนเก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า แปดห้าห้าแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าทุกคนชอบตามใจได้ถ้าทุกคนไม่ชอบทุกคนเลื่อนผ่านได้นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี ขาสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ